วัน
แน่
ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเดงผัวให้นี่เที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้าเบอร์
ยังอีก
โอ้ย
เขามีแต่เพลงคาถามหานิยม
คาถามหากู
เพลงใครล่ะ
กูก็เพลงกูท่องกูร้องอยู่นี่ดิไหนล่ะ
อะไรเรา
ใคร
ฮะ
ผัวกูมาอยู่มาเกี่ยวรางวัลมาให้อยู่ที่ไหน
เอา เอาลังนันเดยกมือเสือสีดำๆขอบคุณมากมาย
เออนั่นเดี๋ยวเห็นว่าอย่างนี้ขายที่ได้ได้นี่เอามาให้ยี่สิบ
อ๋อนี่บอกเจ้าของที่นาราชาที่ดินเนี่ยเศรษฐีเมืองรัตนบุรี
ใช่ นี่แหละ
ขายที่บ้านหรือที่นา
ขายที่นอนเก่าได้ร้อยห้าสิบ เอามาให้กูยี่สิบบาท
มีหน้าละได้คนเดียวมาด้วยกันสามคนอืมเอานั่นเอง
เอาเฮ้ยมาอีกแล้ว
ฮะ
ไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
โอ้ ทำไมเหรอ
กูได้แบงค์ร้อยมา
เอาโอ้เอาแล้วอีกสามสิบบาทไปเนี่ยคือบ่ให้ข่อยสองคนสนะ โอ้ซื้อเบียร์หมดแล้ว
เออน่ะกำลังจกกำลังจก
ฮะ
กำลังจก
หมดแล้ว
แล้ว
ไม่ใช่จกกระเป๋าเขาขี้กาก
เจ้าขูดรีดแล้วคักก็แรงเหมือนเอาจนเหมือนรถเลยเว้ย
สวัสดีพี่น้องชาวรัตนบุรี
ฮะ
เอ้าฮะ
เอ้าทำไมคุณพูดสำเนียงแบบนี้ล่ะ
เอ้า
เออ
เอาอยู่แถวนี้มีแต่พี่น้องกูบดเลยนี่
เอารู้จักทุกคนเนี่ย
เออ
มาจากบ้านไหนยาย
มาแต่แถวบ้านผือนั่นแหละ
โอ้เป็นคนบ้านผือ
เออวังนั้นไปเล่นอยู่นั่นเลยมาวันแรกกูลงนั่นเลย
บ้านผือเนี่ยนะ
แม่งก็มันจำไงจำติดตาอะไร
ในบ้านผือเนี่ยสัญญาเลยสิบปีเลย
เออนี่
เออ
อันไหนที่เป็นครั้งแรกมันมักจะจดจำเนาะ
เดี๋ยวไม่ มีมีอะไรที่จดจำ นี่นี่ฉันก็ให้มันขอบคุณครับขอให้รวยให้รวยด้วยเด้อ
เออ ได้คือกัน อืม เออเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย
มั่งมีเงินทอง เห็นไหม
เอาผัวขาอีกสักหน่อยมานะจ๊ะ
ยายเพิ่นมาเถอะเอา ขอบคุณค่ะ เอาขอบคุณค่ะก่อน
มันของอีเวอร์มัน
เออซุ่มทางในก็ยังอยู่เด้อ
ว่าแล้วตัวเอาพี่น้องเป็นยังไงจ๊ะเป็นยังไงพี่น้องรัตนบุรีสบายดีไหม
ไม่สบายเขาจะมาดูคุณเริ่ม
อ่า ถ้าไม่สบายจะพาไปขี่ชิงช้า
อยู่ไหนเรา
อยู่ไสล่ะ
แต่แล้วตรงไหนมีพาไปขึ้นหมดแหละ เออ มึงชี้อะไรนี่
ฮะ
ฮะ
จักเถอะ เพิ่นคือ
หมูเจ้าแล้วเนี่ย
จากมันมาจากบ้านไหนเดี๋ยวสิถามมันดู
สาวต้อยเงาหลักคายอ้อยต้อยเงาหลักคายอ้อยต้อยเงาหลักคายอ้อยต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 ้อย ต้อยเงา ต้อยเงาต้อยต้อยต้อยเงาผีไปใส่อ้าย ความที่ไม่คืออีห่อนี่หึต้นหนาคูนาคน
และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
แม่นหยังอีก
จากนี้เราจะขออัญเชิญ ปูชนียบุคคล
โอ้โหถึงจะเก่าครับ
เป็นสิ่งที่เก่าที่สุด ขณะนี้กำลังอัญเชิญพญาวานร
อืม
พญาที่ครึ่งคนครึ่งลิง
ปูชนียบุคคลวะติ
อีแหลม
เพื่อที่ว่าจะของคักเนาะ
อีห้ากินใส่มึงเลยตื่นย้ำไหนก็สิขึ้นย้ำนั่นเอาเนาะ
เอามึงเสกูมามึงเศร้าบุญตี
โพดพ่อโทษสังกา
อืม
เออพ่อย้ำไหนก็ขึ้นย้ำนั่น
แต่งตัวกูว่ามันไปหาเห็ดมาสู่
มาแต่สาระอีแหลม
<laughs>
อะไรจะเห็นเอีย
มาแต่ดีแล้วมันจะไปอย่าง
เอ้ยแต่ว่าเป็นจะได้โพโวเพเว
โอ้ขายหน้ากันนี่ดีเนาะ
บ่ได้ขาย บ่ได้ บ่ต้องห่วงดอกพี่ขายขายกับไม่ผู้ซื้อดอก
มานี่
เออ
สินายเหี่ยวปันนี่มานี่
ไปย่างไปหามันแน่น่ะนะ
ใช่ละผู้ใดละให้เงินว่าหัน
นั่นไปแม่
เพื่อเสียว่าจะของคือกินแต่หลาเนาะ
ว้า อันยังมันน่ะมันเป็นจินตลา
สิละ
เอา บ่คือจินตลาล่ะคือหยัง
คือกินแต่หมา
แม่กับลูกกัดกันดีดี
พลังเงินคือกันละเว้ย
อืม
เอาบ้ามาคนหน่อยแต่แหลมแยกป้าเข้าไปต่อ
นี่
ไป
เพิ่นกำลังเข้ามาแม่
ที่
อืม
โอ้จะได้ค่าปากกระป๋องบ่ล่ะฮะนี่
โอ้ยนายจังสิกินปลากระป๋องอยู่ติ
กินอยู่
เขาสิว่าให้หยังเขาว่ากูว่ามา
เจ้าไปหยัง
กูไปเรียนบังไฟ นับเรียนบังไฟบ่มาดอกเพราะนะเขาแล้วบ่ไม่ใช่แหลมบ่บ่บ่มาบ่ไปแม่มันดอก กูเปียอีเวอร์วะนะ
ไปไหน
จุดบังไฟต่ำดัก
ฮะ
อัดบ่
พาแม่ยังคือขี่นี่
ไปวัดสิพาเจ้าไปขายพัดมือนี่เขาเจ้าบ่มีพัดดอกเขาเจ้ามันเย็นแล้วมือนี่
มาจะได้ขายจะได้
ฮะ
หนาวป่ะเนี่ย
เออมันบ่มีพัดเจ้ามันจะใส่เจ้าคือขึ้นมาสวยกว่าหมูแท้
มาแต่เฮียนกูนี่ละ
มึงไปหยังเบ้อเบ้อมึงไปหยัง
มันกวนเอาฉี่มาทอดใส่ดังกู
หิมะหิมะไปเล่นเกม ไปเล่นเกมหุ่นกูจากยี่วันแล้วมาแต่บ้านไหน
มาแต่บ้านไหน
มาแต่บ้านผือน้อย
ไทยบ้านไทยบ้านผือหน่อยนาเป็นยังสี่เบิดทุกคนจี
กะที่ว่าคือเสียบีคือยายแหลมนี่ตี
มันบ่ได้มาแต่บ้านผือ อีนั่นมันมาแต่บ้านไผ่กันน่ะ
มาแต่ อาที่
เออ
เอาแล้วอยู่แล้วอยู่บ้านไผ่ติ
แน่น
เป็นตะคืนกับไพ่เก่งนะ
ไปไปไปพุ่นพระเจ้าเงินมาให้เราพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
มาหรือเปล่า
เออ โอ้
โอ้ยบอก
ผมว่าไปดอก
ให้ทึกตัว
แอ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 เน่า
เอาแต่ไม่รอด
มามาเข้าสู่เกมนะครับมาตาบันไหนแน่ปะเนี่ย
ฮะ
ฉันมา
มาตาบันไหนแน่ก่อน
อ้าวถามกูอีกแล้ว
ข่อยมาแต่เมียงพ้นข่อยมาแต่เมียงพ้น
คือไปอยู่เมืองพ้น
เมียงพ้นหีใหญ่บ้านไผ่หีน้อย
ร่วมสนุกบนเวทีแห่งนี้ มาพี่
พูดพูดพูด จังได้มึงจะกล้าซื้อเอมี่อีปอบนี่กัน
เอา
ไอ้ก่อนนี่
ไปกินอย่างคือไงไว้แท้
ว่าหันคือผู้เลี้ยวๆนึง
เข่าแต่ละ
อ่ะนี่หลายกินข้าวมือละจักจานลูก
นกกินข้าวมือละจานจ้ะ
มันเลี้ยงไงตัวนี้กินมือ
ปาด อุดมสมบูรณ์แต่กินข้าวมือละจาน
จานดาวเทียมไหม
อุปาใส่บือแม่ล่ะ
อุ้ยใส่ไหนล่ะ ได้ยัง
อ่ามึงเอ้ยกลัวมันสางห่าง
อุ้ย
มีท่านท่วงหน้าท่วงหลัง
กูเห็นนี่เอมมี่กูสิบ่กินจะเจอได้เห็ดต่อไป
แท้เพราะฉะนั้น ได้ยัง
เห็ดเพิงนี่กูเตะทิ่มเลย
มันว่า
กูเห็นอีนี่
มันว่าฝนก็สิตกแล้วมันว่า
ได้ยัง
มันเลยออกมาสินี่
มันไปแล้วมันบ่ตกดอกบัดนี้นี่
มันลามันออกมาผิดมันคิดว่ามันฝนสิตก
อ่ะมาร่วมเล่นเกมทั้งสองทีมใช่ไหมครับอันนี้มาจากบ้าน
ผือน้อย
บ้านพื้นหน้าทั้งนี้แหละครับ
เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน
มา
นี่
โอ้ย
จะไปฝึกมันหนาเนาะ เป่ายิงสุกเป่าเวอร์นี่ไหม
ก็จะว่าปึกตายมึง เป้าซิชุบนี่แม่นี่แม่
อ๋อ พอแบบมา
เออหนึ่งสองสาม
นี่
อ้าวไปชนะ
ชนะหรอ
ชนะเจ๊
เออ
เอา
ธนะมองไหน
ไปหามันสอง
โอ้เห็นแววแล้วนะครับเอาเกมเกมบอกใบ้ทายคำนะครับภายในเวลาสิบวินาทีถ้าคำไหนไม่ไม่ได้ให้บอกว่าผ่านนะครับ
เอาเฮาชนะ
แต่ห้ามบอกตรงๆผิดกติกา
พี่น้องรัตนะเสียกัน
เออ
เสียกันเด้อ
อ่ะ
มา
คำแรก เริ่มใบ้ครับ
สี่ขาสี่ขา
สี่ขา
อ่า
อ่าคนเล่นไพ่ ถึงว่า
สี่ขาเป็นสัตว์
อ่าก็ฮะ
สี่ขา
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์
อ่าขี้เกียจ
ใหญ่กว่าขี้เกียจใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
กับ กับแก
ตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำดำมีสี่ขา
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อ๋อตัวดำดำนี่เออควาย
เอ้าเจ้าด้าข่อยยังเถ่านี่แหม
หมดเวลา
นะ กูว่ากูเนี่ย
เบิ้งแน่นอน
บอกมึงเอ้ยตัวดำดำมีสี่ขามึงคือโบเฮ็ดจังสี่ให้กูน้ำแน่เนี่ย
แน่ อันนี้แท็กซี่เจ้าก็ว่าแม่โคแหม
เริ่มครับ
เอาถามมาหลอดถามมา
มันใจเพื่อ
วาย
เออง่ายนิดเดียว ขึ้นต้นด้วยคอควาย
ขึ้นต้นด้วยคอควาย
เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเรา
เออ
เออฟังดีๆนะ ดำดำ
ดำดำ
ยาวยาวย
ยาว
ปลายแหลมแหลม
ปลายแหลมแหลม
มีขน
กูตอบได้กูตอบได้ ดำดำยาวยาวปลายแหลมแหลมมีขน ว้าย
หมดเวลา
กูเคยอมอยู่
สมน้ำหนัก
เคยเป็นบอลอด
อีผีมึงเนี่ย
บ้านพ่อผ้าอมคิว
โอ้กูอยากอายเลย
โอ้ย
กูมึงเบิ่งกูดีๆ
เริ่มครับ
อ่ะโอ้ยไง
ไงไง
รับตาตอบกระถือ
มา
อ่าจังสีนะ
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินพอมึงสิ น้อยกว่าหัน
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เอออยู่ในหันพอมึงตายผู้หนึ่ง พอมึงไอ้น้อยกว่าหัน
น้อยกว่า อ๋อนกนกนก
นี่นี่ ถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วนี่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 
อ่า นกผี
โอ้ย มันบ่แม่นใกล้ๆกัน มันมีอยู่ที่นกอ่า
นก นกน้อย
มันบ่แม่น
หมดเวลา
โอ้ย โอ้ยเนาะมึงเห็นแตกแต่ นี่ไม่ยังเนี่ยยามไม่เยย
อืม เริ่มครับ
ไว้หลอดอันนี้ยังไงครับ เออเป็นอวัยวะในร่างกายของมนุษย์ ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
ต่อเต่า
มีสองงีมแหล่ๆมีหูอยู่หมองกลางมีขนด้วย ขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองงีม
มันตอบได้อยู่
มีหูแหล่ๆมีขนด้วยตอบ
มันมาได้อยู่กี่เวอร์
ว่าได้
ว่าได้
ตอบ
มันตอบได้
โอ้ยตอบ
หมดเวลา โอ้ย
ตอบพอท่านเด้อ
มึงจิตอบว่าอย่างอีหลอดแป๊บ
สระอู สระอู ตูดมันมันเป็นสระเอ
เบิ้งนั่นเบิ้งนั่น
สระอู
เป็นจังไหน
มึงกับ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันสิถือ
นี่
เออ
เอา
กูก็ยังตัว
มอดดับ
ตุนต้มนึ่งได้
เออ
ตุนต้มนึ่ง
เออ
เออดีใจกับทีม